เอาทางหน่อย
กราบสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง APP MODERN นะครับ วันนี้เราจะมาทำวิธีช้อนปลาที่ถูกต้องให้ดูนะครับ นะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเตรียมการก่อนเอ้ยไม่ไม่ไม่เตรียมการสิเตรียมสุพรรณนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราต้องเตรียมแพก่อน รู้จักแพไหม โอ้ยอันนี้มันไม่ใช่หรอ นี่นี่นี่แพของเราที่ไว้จะช้อนนะครับ ช้อน ช้อนขึ้นมาแล้วเราจะหวังปลาอยู่ในบ่อนั่น นะฮะ อ่าบ่ออุ้ยปลาปลาชุ่มไหลปลาชุ่มไหล อ่าอย่างนี้นะฮะ ดูสิครับ ปลาปลามันบอนเอ้ย ปลามันขึ้น เนี่ยให้เราดูให้เห็นนะฮะเนี่ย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 อ่า เป็น ยังไงก็หวังผลชัวร์ครับ
หน้าบ่ควายมันแตกๆเลยบ่
เดิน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 พี่มาทางพี่ก่อน ก็เริ่มทำการนะฮะ ตอนนี้นะฮะตอนนี้กำลังแหวกผักจอกเอ้ยผักตบชวาเนาะ
ทำการยัง
อ่าฮะนี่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  ก็วิธีการนะฮะ ปลามันจะซ้อนอยู่กับหากมันนะฮะโอ้ยรากมัน อย่างนี้ไง เราจะอ้อมไปทางนั้นแล้วก็เอาตะไคร่มาซ้อนขึ้นมา เอาเทียละหน่อยนะครับ
ทีละทีละน้อย
อ่า <laughs> อ่าอ่าอ่า อ่าพี่อ้นพี่อ้นพี่อ้นก็ได้เปิดทางแล้วนะครับพี่อ้นเปิดทาง มาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวสักพักคอยหวังผลดูนะฮะ
โอเค
อ่ะ ห้องไปเลยมาน้อง หาเหลี่ยมหามุมก่อน เอา โอ้ย อย่าพาสวง
ทีมงานครับ
เดี๋ยวดึงมาไกลๆ ไม่รู้มันจะหกขนาดนี้ไง
แต่เก่ามันก็บ่เป็นหรอก
วันสอนประกัดแล้วเนี่ย
ครับเลยครับ วัน Fc
อ้าว
เอา
เดินเดินเดินเข้ามาใกล้ๆเดิน
นั่นปลากระโดง
อ้าว ก็ปลาเก่ง อ๋อเทียเลย
นั่นเลย
แล้วเอ้ยปลาคอ
ปลาปนอยู่ ปลาปนนี่ได้เห็นกินเที่ยงนี้ <laughs> เอาทางมาไปเชือก เอาทางไป
ยกสูงยกสูง เอา มาแล้วนะฮะเอา ว้ายตายแล้วปลาคอ ปลาคอตอนนี้
มันโดดออกวะ
<laughs>
ทำไมวะ เอาทางหน่อยมา
เอ้ ยนี่เนี่ยต้องมันต้องมีปลาขอแน่นอนนะฮะ โอ้ย เออเห็นไหมเห็นไหม มันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ
โอ้ยไม่
เฮ้ย ไปจริงเลย
แล้วก็ปิดปิด
ครับ หาหาแนวยุไว้สิ ครับก็ ก็มีแค่นี้นะฮะวันนี้คลิปวันนี้ก็เราก็มา ลงบ่อ หมายถึงว่าเราก็ฮื้อผักตบมาด้วย ประมาณนี้นะฮะ เราได้งานแล้วได้การด้วย นะฮะ ครับวันนี้ก็ ขอแค่นี้นะครับเอ่อถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด เอียงก่อน
ไลค์
เออกดไลค์ ซับสไครต์ ให้ช่อง APP MODERN เลยฮะ ครับ แกะเอ้ยได้การ